สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Catch5IT นะครับ วันนี้นะครับมีข่าวที่จะมาบอกจะบอกว่ามีข่าวดีกว่า วันนี้ต้องบอกว่าคนที่ใช้ Chromecast with Apple TV นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครใช้อยู่นะครับ คือจะบอกว่าเขามีแอปพลิเคชัน Apple TV แล้ว ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้แล้วทำไมล่ะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับ มีคนมาถามผมว่า เอ๊ะมันมี Apple TV หรือยัง นั่นคือแอปพลิเคชัน ที่ใช้กับ Chromecast แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับ ให้ลองอัปเดตตัว Chromecast เนี้ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ แล้วลองเข้าไปใน การ search หาแอปพลิเคชัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันนี้คือจะเล่าก่อนว่าในส่วนของตัว Apple TV นั้นน่ะ ถ้าเป็นทีวีปกติ หรือเป็นสมาร์ททีวีบางยี่ห้อที่เขารองรับในส่วนของ Apple TV นั่นหมายถึงว่าเขาก็จะมีในส่วนของแอปพลิเคชัน Apple TV มาในตัวเครื่องเลย ซึ่งการที่มีแอปพลิเคชัน Apple TV มาในตัวเครื่องนั้น นั่นหมายถึงว่าเขาจะมีในส่วนของ AirPlay อย่างเช่นซัมซุงที่ผมได้ลองแล้วนะ ของซัมซุงเนี่ยมันก็มี AirPlay มาในตัวทำให้เราสามารถที่จะ ส่งภาพเนี้ยจากในส่วนของ macOS iOS หรือ iPadOS เนี่ย ขึ้นจอภาพได้นะครับ แต่ถ้าแอปพลิเคชัน Apple TV ที่อยู่ใน Chromecast ล่ะ มันมีหรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เอา Chromecast มาก่อน <laughs> ต่อสายไว้เรียบร้อยครับ นี่ครับ Chromecast with Apple TV นะครับ แล้วก็วันนี้ผมใช้ไอตัวพ่วงนี่ครับของตัว G-Link นะครับ ถ้าเกิดท่านถามว่าซื้อมาจากไหนอีก อันนี้พูดได้เลย Shopee <laughs> ซึ่งเห็นนะฮะ อันนี้คือจะมีทั้งพอร์ต USB นะครับ แล้วก็มีทั้งตัว card reader นะ แล้วก็มีพอร์ต HDMI สุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีพอร์ตเสียงอยู่ นะครับ คือตัวแจ็คหูฟัง 3.5 มิล อ่ะ มาลองเลย ขอหยิบรีโมทก่อน นะครับ เราเข้าไปที่ในส่วนของChromecast with Apple TV นะครับ นี่คือ Chromecast with Apple TV จะเห็นได้ว่าผมในดาวน์โหลดในส่วนของแอปพลิเคชัน Apple TV มาแล้ว ถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้ว่าจะดาวน์โหลดยังไงนะครับ ให้มาที่ในส่วนของแอปนะครับ แล้วก็มาในส่วนของการค้นหาแอป นะครับ จากนั้นนะครับ พิมพ์เลยครับคำว่า Apple TV แต่อย่าลืมนะครับ อย่างที่ผมบอก คุณจะต้อง อัปเดตตัว Chromecast ของคุณเนี่ยให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน ผมพิมพ์แค่นี้แล้วกัน จากนั้น จะลองให้มัน search หาดูครับ อันนี้คือผมดาวน์โหลดมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเปิดแอปพลิเคชันเลย นะครับ แต่ถ้าถึงว่าของคุณยังไม่ได้ดาวน์โหลด คุณใช้วิธีนั้นที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วคุณก็จะสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ อันนี้นะครับ มาที่ Apple TV ซึ่งเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกับ Apple TV จริงๆ ซึ่งผมต่อไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้นะครับ เป็นในส่วนของที่ผมใช้ Chromecast นะครับ จากนั้น ผมจะ อันนี้คือจากเครื่อง Apple TV นะครับ ถ้าจากเครื่อง Apple TV เนี่ย มันจะมีในส่วนของ AirPlay ในตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบดูก่อนว่า ตัวนี้จะมี AirPlay ไหม นะครับ นี่นะครับ เรามาดูที่ในส่วนของ ตัว iPad ของผมนะครับว่าดูว่าตัวนี้มันจะมีตัว AirPlay ไหมนี่เห็นไหมฮะ ดูที่ในส่วนของการสะท้อนหน้าจอ ถ้าเกิดขึ้นนี้แสดงว่าสิ่งที่ขึ้นมาจากตัว Apple TV เห็นไหมฮะ แต่ในตัวของตัว Chromecast เนี่ยมันไม่ขึ้น นั่นหมายถึงว่า เราจะมี ในส่วนของ AirPlay เนี่ยเฉพาะ ตัว Apple TV เท่านั้น แต่ถ้าเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันอย่างเดียว ที่อยู่ใน Chromecast นี้ไม่มีนะครับ ไม่มีตัว AirPlay ไม่มีการสะท้อนหน้าจอ ไม่มี ในส่วนของการที่จะเอาขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นแอป Apple TV ที่อยู่ในตัวChromecast นี้นะครับ มันก็แค่เป็นแอปพลิเคชันอย่างเดียว นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของแอปพลิเคชัน Apple TV จะปิดนี่ไปก่อน เราลองดูว่า มีอะไรยังไงบ้างนี่ผมยังไม่ได้ sign in นะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วก็คือเหมือนกับในส่วนของ Apple TV ทุกอย่าง เห็นไหมฮะ นี่ ส่วนมากผมชอบเข้าไปดูตรงนี้นี่แหละ แล้วก็จะมาดูในส่วนของที่ราคาไม่เกินร้อย แล้วก็ยอมรับว่าสอยไปหลายเรื่องนะครับ ในส่วนของราคาที่ไม่เกินร้อยเนี่ยสอยไปหลายเรื่อง ถือว่าเป็นหนังที่ ราคาใช้ได้ครับ จริงๆอยากให้ราคาต่ำกว่าร้อยด้วย นะฮะจริงมันก็ต่ำกว่าร้อยนะ99 บาท เพราะฉะนั้นนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Apple TV ที่ใช้กับ Chromecast ถามว่าใช้ได้ไหม ตอนนี้ตอบแล้วว่าใช้ได้ ก็เลยอยากจะให้ท่านดูว่า ในส่วนของแอปพลิเคชัน Apple TV นี่นะครับ ถ้าเราจะเช็คได้ว่านี่มาวิธีมาเช็คในส่วนของอัปเดตนะครับ เรามาที่การตั้งค่านะครับ ให้คุณอัปเดตตัว Chromecast นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน มาดูที่ในส่วนของเกี่ยวกับนี่นะครับ นี่การอัปเดตระบบ อันนี้ผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ เราก็มาดูในส่วนของเวอร์ชันนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวผมเพิ่งอัปเดตไปนี่นะฮะ นี่ เพราะตอนนี้จริงๆจะบอกว่าตัวนี้ก็ยังเป็น Android 10 อยู่นะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้น พูดเลยใครที่มีแอปพลิเคชัน Apple TV อยู่ ใครที่ซื้อหนังใน Apple TV เก็บเอาไว้ แล้วคราวนี้คุณเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นหนังจาก Netflix หรือหนังจาก Apple TV คุณก็สามารถดูได้ละ สบายใจยัง <laughs> ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ติดตามเราด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ให้กับเราณเวลานี้ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สวัสดีครับ